featuring กัน
ค่ะ
นะครับ จะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ต้องมอบเวทีให้กับพี่ๆทั้งสองกลุ่มแล้วล่ะ โอเค เชิญเลยคร
ครับ ขอับคุณครับ
บผม
สุขภาพดี ไม่มีขาย แต่ความห่วงใยมีให้เธอที่ตรงนี้ คุณหมอสตอรี่ คุณหมอสตอรี่ หมอกอล์ฟมีความรักให้ทุกคน สุขภาพดี ไม่มีขาย แต่ความห่วงใยมีให้เธอที่ตรงนี้ คุณหมอสตอรี่ คุณหมอสตอรี่ หมอกอล์ฟมีความรักให้ทุกคน
มาดูแลสุขภาพ กับพี่หมอกอล์ฟกันนะครับ
โอ้
น่ารักมากเลยเพลงแนวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการเราคึกคืนมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับขอบคุณพี่พี่อนัตตาด้วยนะครับ
ค่ะ
พี่หงษ์